สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ดาก็พามาชมสวนระเบียงบ้านอีก <laughs> ตัดผักพี่น้องมื้อนี้ ตัดผักไว้แต่กินกับป่นกับแจ่วกับตำบักหุ่งงามงาม บัดนี้ให้ปล่อยมันขึ้นใหม่เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นก็สิพาลงไปสวน สวนน้อย อยู่ข้างล่างพุ้นล่ะพี่น้อง อันนี้เป็นผักที่ตัดแล้วพี่น้องนี่ ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง ผักแพวงามๆ ผักสลัด ผักไอ้หยังก็ คะน้า สดๆ เลยพี่น้อง ผักอีตู่อยู่สวนระเบียงบ้าน เพาะหลายหลายพี่น้อง แต่ได้แค่นี้แหละ นอกนั้นตาย ยุบลงแล้วก็เปื่อยไปเฉยๆ แหละพี่น้อง จักว่าเป็นจั่งใดบุ นี่ได้แค่นี้แหละ แต่ว่าก็ได้หลายต้นอยู่พี่น้อง ก็งาม งามขึ้นเรื่อยๆ พอสิได้ใส่แกงเห็ดอยู่เนาะพี่น้อง จักหน่อยเห็ดก็สิออกแล้ว สิได้เก็บเห็ดมาแกง ใส่ผักอีตู่สดๆ เนาะพี่น้อง นี่ผักคะน้าฝรั่งพี่น้อง ผักแคล นี่เป็นสลัด สลัดอันนี้สิยิ่งตัดยิ่งแตกได้พี่น้อง นี่แม่ดาตัดกินสามเทื่อแล้วมันก็โป่งขึ้นมาอีก นี่เห็นบ่นี่ นี่แม่ดาตัดนี่กำลังสิโป่ง งอกใหม่พี่น้อง ออกใหม่อีก บัดนี้ก็สิพาเบิ่งเลย ต้นตะไคร้พี่น้อง หัวสิงไคเนาะ นี่หัวสิงไค อันนี้เอามาแต่บ้านเฮาเด้อพี่น้องนี่ นี่ มาแต่บ้าน ลำต้นบักใหญ่เลย กำลังงามพี่น้องเบิ่ง ใบแตกออกอ้วนรัวเลย อันนี้เอามาแต่บ้านเฮา อันนี้แยกออกมาปลูกใหม่พี่น้อง แยกจากกระถางนี่ นี่ อันนี้สิเป็นไอ้ซื้อมาจากตลาด ร้านไทยเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย ซื้อมากินแล้วบัดนี้มาชำไว้มันออกฮากแล้วมาปลูกลองเบิ่งมันก็งามเด้อพี่น้อง มันแตกออก แต่สู้ตะไคร้ที่แม่ไอดามาจากบ้านบ่ได้นี่พี่น้อง มันเขียว เขียวแล้วก็อวบกว่ากันหลายเลยพี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะ อันนี้ก็สิเป็นคะน้าฝรั่งอีกพี่น้อง คะน้าฝรั่งปลูกไว้เทิงบ้านสามต้นพี่น้องนี่ กำลังแตกออกบักคักงามงามเบิ่ง อ่อนอ้วนรัวเด้อพี่น้อง อ่อนอ่อนเนี่ย กินกับหยังก็แซ่บเบิด อันนี้ตัดสามเทื่อสี่เทื่อแล้วก็โป่งขึ้นมาพี่น้องตัดกินเทื่อละกระถาง ข้าวตองนะพี่น้องแม่ดาชอบกินเบิ่ง โป่งออกมาบักหลายพี่น้องที่อันนี้ตัด อันนี้ ถางที่สอง นี่กระถางที่สาม มาบัดนี้พี่น้องลงสวนลงสวน <laughs> สวนหน่อยๆแล้วเบิ่งแหน่พี่น้อง ต้นนั่นลูกพีชนี่ไหม หรือว่าต้นอิหยังก็ แอปริคอตเนี่ย มันหล่นเบิดล่ะพี่น้องมันบ่ได้กินดอกหล่นหลายคักหลายแน่ละเบิ่งพี่ เบิ่งสิให้เบิ่งพี่น้องมันหล่นคักหล่นแหน่เด้เต็มไปเบิดเลยพุ่น บ่มีฮอดหม้องสิย่างแล้ว โอ้ยคักหลายคักคักคักพี่น้องเราเบิ่งหล่นเต็มเลย พุ่นน่ะ ป๊าดบักสตรอเบอรี่สุกพี่น้อง เบิ่งพุ่นน่ะ หน่วยใหญ่บ่ เอ้าใหญ่อยู่พี่น้องพุ่นน่ะ พี่หน่วยนี่บักใหญ่เลย นี่ พุ่นอีก พี่อีกโอ้หลายหน่วยอยู่ ให้ไอ้ถ่ายด้ามากิน เขือเทศเริ่มเป็นหน่วยแล้วพี่น้องมะเขือเทศ โอ้ยบักถั่วเนี่ย บักถั่วถั่วฝรั่งงามงามพี่น้องเบิ่ง บักพริกเริ่มออกดอกแล้วมีหน่วยละปีนี้บ่งามบักพริก แต่บักเขือเทศงามงาม
ไปกินอะไร
สตรอเบอรี่ไงนั่นไงอยู่ในกระถางเห็นสตรอเบอรี่ไหม ที่ปลูกไว้น่ะ
อ๋อ
เห็นไหมครับ
ไม่เห็น โย่
<laughs> เอาเก็บดีๆเช็ดออกดีๆลองกินชิมดูสิ
แค่ทุบเลย
ชิมดู หวานไหมหวานไหมครับ หวานไหมครับ
หวานครับ
ลูกใหญ่ๆนี่เห็นไหมนี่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 เห็นป่ะลูกใหญ่ๆนั่นน่ะ เห็นป่ะ นั่นแหละ โอ้ยเอาขึ้นมาดู โชว์พี่น้องก่อนให้พี่น้องเบิ้งนะพี่น้องครับ
โอ้
โอ้โหมีอะไรลักกินกินตรงที่มันไม่เป็นไรลูก มีอะไรมาลักกินนะ นั่นแหละ
ได้เจโชโพ
เอาไปให้พ่อเบิ้งว่าซ่าน
ตาจี
เสร็จเรียบร้อยพี่น้องกองจุ่มกลุ่มเลยพุ่นน่ะบ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้องมึงเนี่ย ล้นเกือบเบิดอ่ะ โอ้ยล้นโพดล้นโพล่ะเบิ่งเนี่ย คักหลายคักหลายเสร็จแล้วพี่น้อง สามกองสี่กองบักใหญ่เลยพุ่นน่ะ Go! Yeah! <laughs> โอ้ กินอะไรครับวันนี้
แกงครับ ไม่ลืม
ปอ
ปอเปี๊ยะ
อะไรนะคะ
ปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะ
ใช่ปะ ไอ้ดักคิดว่าแม่ถามอันนี้
อ๋อ อ๋อคิดว่าแม่ถามแตง แม่ถามว่าวันนี้กินอะไรครับ ปอเปี๊ยะครับ
ปอเปี๊ยะครับ
อันนี้อะไรกินอยู่เนี่ยนะคืออะไรสีแดงๆนะ
รับแล้วครับ
กินอะไรคะ มะเขือ
มะเขือเทศครับ
ได้ชอบกินปอเปี๊ยะเผ็ดไหมครับน้ำจิ้ม น้ำ
อร่อยครับ
ไม่เผ็ดใช่ไหมครับ
ไม่เผ็ดครับ
โอ้แซ่บแซ่บเลย แซ่บหลายเลยพวกนะโอ้ย โอ้คำใหญ่เกินหรือเปล่าคะ